เนี่ยล่ะ นิ่ม บินเรื่องบ่
อย่างโอ้
<coughs>
ตำบักหุ่งพะโล้กินไปเด็ก
รอบดึกรอบดึก
กินไปเด็กปวดหลัง
รถสั่งมาจากนอกดีครับว่า แม่มันจะหัวเก่งเลยนะวางรถไหมหน่อย
ครับตำบักหุ่งรอบดึกครับ
หนูให้
ซิมปลาแดกแซ่บ
บ่ได้
เขตต้องห้ามค่ายทหารสาหัสสอง
บ่ต้องปลาแดกอันนี้แซ่บอีหลีเด้อนี่สุดยอด
ใส่มาอีก
เฮ้ จนสาวๆต้องกรี๊ดขึ้นมากิ่งลายพังเลยที่ให้ หน้าตาว่ามันปามคิด สวยจนดังเนาะ
มีผู้สาวเมียงามกระดอง น้อง
โอ้
ว่านนวลปากเลย กระดอกกระเดือนมกระไร
เงียบหอมแก้มเสือ ไหนไหนไหน
พ่อตอนได้เลยจ้า
เขา
ทำแล้วแล้วแอร์นี่แล้วแล้ว
ขับรถได้ไหมไปนอนโซฟาไป
ตำบักหุ่งรอบดึกครับ
โอ้ยเสีย แบตก็สิเบิดละ
เขาบ่มีอยู่มีแต่หนังเก่าหรอก
ใน YouTube เนี่ยเขาเอาหนังที่มันบ่มีลิขสิทธิ์แล้วลงมันเลยเป็นหนังเก่า
มันมีเพจเวลาอยู่ในเฟซบุ๊กน่ะหนังเป็นเรื่องจะเสียได้ขยายจอไปเลย
เรียบร้อยครับซิม
เราด้วยนะ
เยี่ยม
โอ้ทนหมัดอีเพิ่นนี่ไหมบัวขาว สุดยอดเลยว่ะ
ทอดไข่ครับเมนูต่อไปทอดไข่ใช้ใบผักบัว
เทียม
แล้วกระเทียมสำหรับ
ใส่กระเทียม
กระเทียมนี่ครับแซ่บ เมนูสุดยอดครับ แล้วก็ปรุงใส่ ซอสหอยครับ
พอแล้วน้ำมันไม่ใส่ไร
สุดยอดครับ ตักมันตักอันตำหุ่งใส่จานด้วยนะ นี่ทอดไข่
ไข่มาสอบนี่มาแรง
โอ้ยเอาเล่งใส่แล้วเนาะเล่งใส่อ้อยเอา
อาจจะมีลวกนี่ครับลวกเส้นหมี่พร้อมครับนี่ก็ส้มตำ
อันนี้ตัวที่ลวกเสร็จมีแล้วตัวจึงไม่ได้
คือเกมได้มาทำไมเนี่ย เมื่อบอกมื่อนี้แกออกบอล
ออกมือออกมือ
เบือนเขาเบือน กูเลยกิน
เดี๋ยวกระทะมันสิติดถ้าลวกเส้นหมี่ก่อนเขาต้องทอดไข่ก่อน
มันไม่ หลาย
ไปเลยกินผักผักหมากินกับลูกชิ้นมีเนี่ย นี่เขาไปตรงมือเนาะเขานอนมันไปตรงมือเลยนี่กินกลางทะเลเลย
แต่ว่าทากินปลาหมึกเข้ามือ
มัน
ปลาหมึกสดเลย
นี่ต้มทะเลคุณเด้อเว้นนี่
โอ้ยสุดยอด
นี่เขาไปตึกแล้วเขาจะกลับมาเลยนี่
บ้าเขามาหอนยังมะเร็ง
โอ้ยมีอะไรมาด้วยเล่า
อืม
จะมัวเมา
ทอดไข่ครับ
เอียง
เมนูปิดท้ายสุดท้าย
โลภมาก ไปถึงไหน เวลาตายไม่เห็นหอบสิ่งใดไป
ทอดไข่ใส่ใบกระเทียม
ติดตามได้แต่บาปบุญ ของเจ้าเอง ผัดเลย
จะได้หยัง
เมนูปิดท้ายครับ
เกิดมาเจ้าเกิดมามีอะไร
เติมเครื่องปรุงนิดนึง
มาด้วยเล่า จะมัวเมาโลภมากไปถึงไหน เวลาตายไม่เห็นหอบสิ่งใดไป ติดตามได้แต่บาปบุญ ของเจ้าเอง
ใส่ใบกระเทียมสุดยอดใบกระเทียมนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บ
ยามมั่งมีผีผอมจอมเดือนเลย
วิธีเฮ็ดให้มันทอดไข่วิธีเฮ็ดให้มันชิ้นใหญ่ขึ้น
บอกไป
อืม
<laughs>
โอ้ใครพูดเลย
เออ เฮ็ดให้มันแผ่นใหญ่ขึ้นเขาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ
เนี่ยกันเหมือนกับทำกระทะทำ
ไหน
การทอดเขาต้องให้กรอบๆนี่ก่อน นี่น้ำมันออกเจีย
รอชมรอชม วิธีเช็คว่าไข่มันไหม้บ่ไหม้ต้องแหงนขึ้นเบิ่งนี่
นี่ครับ ไปแล้วครับ เครื่องอารามเลย
ถ้ามันเริ่มไหม้แล้วเราก็พลิกเลย
ไปที่เปลี่ยนไป
เอาแถวในไฟนี่เยอะ
พอไปอีกเลย
พอนได้พอนได้พอนได้
เออ
ยูล่ะ
ไงแล้วครับ นี่ครับบ้านตีกับเพื่อนอยู่ ว่าเลย ผม
พอดีทำนี่ถ้าทอดนี่พอได้อยู่
ไม่เป็นไร
หอม สุดๆ
งัวกำลังออกลูกงัวออกลูกดิฝรั่งไปใบโสมที่มันดันเอาปาก เออ
<laughs>
โอ้
นี่คือ
กำแพงแสน ดอกเงินดอกซากุระ
งาม
เอาลูก
ก็ไม่สวยงามนี่มีหลายดอกค่ะ
ดอกไม้ยังสีชมพูเลย
งามดูตามถนน
ดูดิ
เออซากุระเมืองไทย
เสร็จแล้วครับ เมนูปิดท้าย
เดินแบบ
ห้องทอง
ของแดง แซ่บครับ
เพื่อนกินก่อนนอน
เนี่ย
กินแล้วไปนอนครับมื้อนี้พอแล้วเราเอาเมนูแบบกินง่ายๆอยู่ง่ายๆกัน
สบายสบาย
สบายๆพักผ่อน เราเราก็บ่เน้นครับมื้อนี้เอาแบบปกติ ครับทอดไข่ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ง่ายๆบ้านๆ ฮ้อนๆๆโอ้ ทอดไข่ใส่ใบกระเทียม ผักเทียมมันบ้านเอิ้น
อันนี้เขาใส่ได้บ่ปิดใส่เลย
เออแม่นอยู่ตำบักหุ่งลืมเอาใส่ว่ะ
อืม
ใบกระเทียมเหรอ
แม่น
เป็นปั๊บออก
ครับออกก็ได้ เดี๋ยวทอดไข่แบบพอแห้งแล้ว
ฝากโฟอีหลีวะ เป็นเรียบๆนะ
แต่เขาว่าเห็นโปค่ะ
โอเคครับผ่าน ครับ
หวานจนแหกคอว่ะ
นี่บ่
เออจำเลย
เออทั้งมีห้องก็มีครับดื่มเบิ่งนี่ครับ
จำ
โอ้ยมันบ่เข้ากัน
ขอจำ โว้ย
มันทั้งหน่อยเด่นเนาะแต่มันเต็มๆที่น้ำหวานมันยังเต็มนี่คือสิ ไปสู้ไม่ค่อยกับน้ำหยดแล้วโอ้ซื้อหลวดหยดปกๆลง
แม่น แม่น โซนทางมันสิได้ น้ำตกลงเลย
เขารอบเด็กก่อนนอนครับกลับพักผ่อน รู้สึกแบบ สะพักมากนะเพื่อน
เอาอย่าง
เกษตรอ่อนเออ
คุยรถ
สามารถพักเกษตร ดีกว่าครับ
นี่ไงคือเบิ่งในพ่อคือเบิ่งใน
ส้มฮังมิมเขาก็มีครับเอามาชิม ของหวาน น้องแออิ่มแล้วน้องแอ
ย้อนรอย
อยากนอนแล้ว มันหอน
มีแนวถอน
เอ้ามันกินแก
เดี๋ยวกินหมูแกงครับ ครับผักเกษตรแก ต้องกินแบบนี้ รูดใส่ปากเดียวเลยครับสุดยอด ตามแล้วตำบักหุ่ง
ข้างในถุงขยะข้างหลังไงมัน เอามาให้ดี
เทศบาลหนองคาย
หนาวเหนียว
เก็บของ ไม่น่าดี
<coughs> แม่งฝากก็ได้กินได้แล้วดีจังฮะ
สูง
เออตกใหญ่เลย
เมื่อ เต็มที่ไว้ครับ
ไม่เห็นอย่างนั้นนครหลวงโอ้
ห้องหลวง
ห้องหลวง
แล้วไปกินดอกพิทึงกัน
เนี่ยไง
อยากกลับบ้าน
เออ
อยากกลับบ้าน
จากหกคำ มันนี้เขา พักเราอีกแล้วครับเขาลองกินเขาเต็มเต็ม
เพื่อมือบ่ได้กิน
ต้องดูแลสุขภาพนะครับบ่แม่นว่ากินได้อย่าง เมาๆอย่างเดียว อืม กินเหล้าอย่างเดียว
อืม
บ่กินข้าว
กินอะไรสิวัน
อิ่มเนี่ย
อืม อืมมันไง ปทุงเข้าไปดีโอ้ย โหลดอยู่
นะ
โหลดไป
อิ่มบ่
โอ้ยอิ่มแล้ว
หือ
กินกับนั้นมันคือกิน ข้าวเหนียวมือ
อิ่มท้องนะครับ
เพราะทันหลอกใครให้เหรอ
เอาแม่มันลวกแม่
สามด้วย
กินแล้ว
เดี๋ยวสูบยาก่อน
หนาวมันบ่ ขนาดเสียงยาว